เจ้าพ่อ โอ้เจ้าพ่อ เจ้าพ่อเจ้าพ่อเลี้ยงตี
ที่สองวัน
อยู่โรงหนังครับ เอาอยู่กับลูกๆครับ วันนี้มาเป็นไงลูก วันนี้มา ให้กำลังใจพ่อรองเนาะ
ครับ
มาทำอะไรกัน
เบื้องหนังครับดูหนังครับสังเวียนมวยรอง
ดูหนัง หนังเรื่องอะไรหนัง
สังเวียนมวยรองครับ
สังเวียนมวยรอง เรามันมวยต่อได้มาดูมวยรองบ่ได้เลย
ยกสามก็เป็นรอง
ฮะ
ยกสามก็เป็นรองคือเรา
นี่อยู่กับแฝดครับ แล้วก็อยู่กับคม นี่ครับ อยู่ที่เซ็นทรัลพระราม3ครับ ก็มาให้กำลังใจวันฉลองครับ ก็ฝากเพื่อนๆในเฟซฝากไว้ด้วยนะครับ ฉายแล้ววันนี้ ฉายแล้ววันนี้แล้วก็อยู่กับ พันอะไร
พันตี
พันตีด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาทำอะไรกัน
เบิ้งผุดเบิ้งผุด
เนี่ย เรามาทำอะไรกันก่อน มาดูหนังเรื่อง
เรื่องมวยรอง
สังเวียนมวยรอง นะครับอยู่กับพันเอกพันโทพันตีแล้วก็คมนะครับ
สแกนจ่าย
ฝากติดตามและ ชมด้วยนะครับสังเวียนมวยรอง
พ่อ พ่อ พ่อ
คือแต่งตัวหล่อพูดวันนี้เนาะ ฮะ แต่งตัวหล่อพูดมาทำอะไรเนี่ย ฮะ มาทำอะไร
มา อะไรวะ มาดูหนังพ่อหลองครับ
ฮะ
หนังพ่อหลอง
หนังพ่อหลอง หนังเรื่องอะไร หนังเรื่องอะไร
หนังเรื่องพ่อหลองการแสดง
สังเวียนอะไร
สังเวียน
สังเวียนมวยรองวินเนอร์บอกดิหนังเรื่องอะไรวินเนอร์
สังเวียนมวยรองครับ
สังเวียนมวยรองโอ้โหวินนี่ผมไม่รู้เรื่องเลยว่าหนังเรื่องหนังชื่ออะไร โอ้ แรงๆดี
ลกล่อง
โอ้ สมอง นี่โยนไปลองกลาง เดี๋ยวรอมันขึ้นก่อน โอ้ย เที่ยวมาเที่ยวมา นู่น เอาเร็วเร็วเร็วโยนเร็ว ฮะ หมดแล้วเอาอะไรออกมาเนี่ยวินเนอร์ ฮะ
ไงพ่อ
ขอหรือยังมาถึงก็กินเอาเอา
นั่น
ขอหรือยัง
เป็นไม่ได้เลยเห็นกันเป็นไม่ได้เลยเนี่ย
อันนั้นก็ไปเยกอ่ะ เฮ้ยขออนุญาตยังอ่ะ ขอยัง
กันเป็นไม่ได้นะ
ให้กินยัง ให้นี่กินไหม
วันนี้รักกันไปก่อนตี พรุ่งนี้เราค่อยใส่กันนะไฟเตอร์
ตารักฟัดเสียงแน่นอน
ใส่กันนะพรุ่งนี้นะ
เดียวครับวันนี้มาดูหนังเหรอพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
มาดูหนังพี่มาหาหนังดูวันนี้เซ็ง
วันนี้เซ็งมาดูหนังอย่างนี้ก็ต้องดูนี่ครับที่ลาวสังเวียนมวยรองครับ
หนังมวยเหรอพี่
หนังมวยครับหนังมวย
ผมดูหนังมวยมาแค่ดูแล้วใจร้อนดูแล้วอยากมีเรื่องพี่
อยากมีเรื่อง
แล้วพี่มาคนเดียวด้วยผมดูไม่ได้จริง
เอาอย่างนี้ก็ต้องโทษพี่หลังกับพี่เมียผมนะครับผมมาคนเดียวครับ พี่มาคนเดียวครับ
ขอโทษพี่